อยู่ในห้องเรียนนะครับมันต้องเกิดจากการร่วมคิดร่วมทำการลงมือทำนะครับ การจัดการเรียนการสอนการออกแบบในรูปแบบเด่นไม่เหมือนกัน มันจะไม่ มันจะทำอะไร ทำให้ ได้ช่วยเหลือกัน เพราะอะไรครับ แบ่งกันเป็นกลุ่ม ทำงานเป็นทีมช่วยกันคิด นโยบายของรัฐบาล ต้องปรองดองต้องสามัคคีแต่ไม่ได้บอกว่าปรองดองยังไงไม่ได้บอกว่าให้สามัคคียังไงไม่ได้บอกให้รักกันยังไง ถ้าคนไม่ได้ทำงานร่วมกันไม่ได้รักเอ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คลุกคลีด้วยกันไม่ได้ทานข้าวด้วยกันไม่ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน มันจึงหูใจกันอยู่บอก เพราะฉะนั้นการที่จะสอนให้คนรักกันสามัคคีกันเอื้อเฟื้อเผื่อเผื่อเผื่อแผ่กันแล้วมีน้ำใจต่อกัน มันจะต้องให้ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนจะต้องให้เด็กได้ทำงานเป็นกลุ่มได้แชร์กันได้บอกกันซึมซับต่อกันกินข้าวด้วยกันทำงานด้วยกันแบ่งปันช่วยกันไม่รู้ก็บอกกัน นะครับให้ ไม่ให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นที่ที่ตรงนี้นี่ที่โรงเรียนบ้านประทายนี่จิตศึกษาตัวหนึ่ง คือจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่ง จะไม่เปรียบเทียบเด็กว่าเด็กคนนั้นเก่งกับคนนี้อ่อนคนนี้ไม่เก่งเท่ากับคนนี้จะไม่บอก แต่ให้เขา ได้ พัฒนาตัวเองจากจุดที่ว่าวันนี้เขาแค่นี้วันพรุ่งนี้เขาต่อไปเพราะฉะนั้นชิ้นงานของนักเรียนโรงเรียนบ้านประทายจะไม่มี ดาวจะไม่มีคะแนน แต่จะมีคำชื่นชม ในชิ้นงานเหล่านั้น แต่ว่าคะแนนจะอยู่ในกับครูอยู่ในแบบประเมินนะครับ เพราะเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับคือความเข้าใจว่าเชื่อว่า คนที่เกิดมาขนาดลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังบ่เก่งทำกัน นี่จักอีหยังต่อยอีหยังคือสิเอาเด็กหน่อยมาแข่งกัน ความเชื่ออย่างนี้มันก็มาเพราะฉะนั้นให้เขาพัฒนาคนเป็นแอปเปิลก็ให้เขาเป็นแอปเปิลที่อุดมสมบูรณ์ที่มีรสชาติอร่อย เป็นมะขามมะขามเปรี้ยวก็ต้องแบบเปรี้ยวให้มันเปรี้ยวจี๊ดไปเลยมะนาวก็ต้องน้ำเยอะๆก็ต้องเลี้ยงให้มันเป็นแบบนั้นบำรุงรักษาให้เป็นแบบนั้นตามศักยภาพของเขานะครับตามพรบการศึกษานะครับหมวดสี่ที่ว่าไว้นะครับ ให้เด็กที่เรียนเก่งกว่าช่วยสอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่ากัน ถ้ามันได้ซอยกันได้เลยเนี่ยต้องต้องหักกันแท้ละบ่คิดกัน นี่ครับคือการจัดการเรียนการสอนถ้าเมื่อไรนั่งหันหน้าเข้ากระดานฟังครูสอน ไม่ฟังก็ด่า บอกให้เงียบ แล้วเมื่อไหร่บรรยากาศในห้องจะเป็นอย่างไรนะครับก็ก็ย้อนกลับไปดู ให้ครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนทำร่วมกันเพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี ทำได้ตรงนี้ ผมคิดว่าเราก็ปฏิรูปการศึกษาสำเร็จนะครับ มันไม่ยากเลย แค่เราเปลี่ยนวิธีจาก จากที่เราเราเคยทำอยู่นะครับ การเรียนรู้จากการทำ คนเราถ้าได้ทำในสิ่งที่ชอบจะมีความสุข การทำ การมีอาชีพ การมีรายได้ มันก็จะจัดการเป็นทำให้คิดเป็นคิดเชิงระบบนะครับ จะทำให้คนรู้จักคิด ถ้าเรียนรู้โดยการลงมือทำ ทำนะครับ เพราะฉะนั้นใน พี บี แอล ในบูรณาการนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการในลักษณะนี้นะครับ คนเราถ้าถ้าคิดเป็นแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ศึกษาข้อมูล รู้จักวิเคราะห์รู้จักความจริงนะครับ เรียนรู้โดยการลงมือทำ มันก็จะเชื่อมโยง เชื่อมโยงไปใส่ของความคิดความอ่านการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ ผมอยากจะให้คุณครูได้ดูภูเขาน้ำแข็งตัวนี้นะครับ ถ้าท่านมาโรงเรียนเช้าเลย ท่านจะไม่ได้เห็นแค่สิ่งที่ปรากฏ แต่ว่าท่านก็จะไม่ได้เห็นทั้งหมด แต่ถ้าอยู่ที่ถ้าเป็นครูโรงเรียนบ้านประทาย ครูโรงเรียนบ้านประทายจะเห็นทั้งหมด ทั้งก้อนน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นการไปเรียนรู้ไปศึกษาดูงาน ส่วนมากแล้วเราก็จะเห็นเฉพาะส่วนที่โผล่ เราส่วนมากเราจะเห็นเฉพาะส่วนที่โผล่ว่า เด็กหน่อยเพิ่นบ่ดื้อเนาะ เด็กหน่อยเพิ่นมาโรงเรียนแต่เช้าเนาะ คุณครูคือเว้าเสียงคอยเนาะอย่างนี้เราจะเห็นประมาณนี้ เราจะเห็นข้างบน การที่มันจะเห็นข้างบนมันต้องมีแบบแผนมีมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าการสร้างวิถี การสร้างวิถี เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างวิถีคำว่าสร้างวิถีก็คือสร้างกติกาการอยู่ร่วมกัน ให้คงเส้นคงวา ให้คงเส้นคงวา บ่แม่นว่ามือนี่เฮ็ดมืออื่นบ่เฮ็ด มือนี่ใจดีมืออื่นหาย ชั่วโมงนี่ใจดีชั่วโมงหน้าหายเลย ไม่ใช่นะครับ จะต้องคงเส้นคงวา มีแบบแผนมีพฤติกรรมที่จะทำ การที่จะมีแบบแผนมีพฤติกรรมนี่ เราก็ต้องจ้างจัดสร้างระบบจัดโครงสร้างให้มันดีอยู่ในโรงเรียน ผู้บริหารจะต้องเป็นคนเอื้อ คนสร้างสร้างระบบพูดคุยกันจะต้องออกแบบ นะครับ การที่ผู้บริหารจะสร้างระบบได้ถ้าผู้บริหารไม่เชื่อ
สองคน ถ้าสองคนหันหน้ามานำละกัน
คือทำตามเฉยๆก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างได้เพราะยังห่วงอะไรอีกอยู่
มันมีสิทธิ์ไทยอยู่แต่ว่ามันสิ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ฮะ
ในห้องเรียนก็เหมือนกัน ในห้องเรียนมันก็จะกลับกันมาว่า เด็กเราต้องการเด็กยังไงสิ่งที่เห็นเรา
อีก
ถ้าต้องการโอเน็ต
อีก
ต้องการคะแนนโอเน็ตสูงนะครับ
เห็นไหม
พูดพูดให้มันเห็นชัดๆแบบแผนพฤติกรรมเนี่ยมันก็จะเป็น
มันจะซ้อน
ถ้าเราไม่มีวิธีอื่นเราก็ติวใช่ไหมครับ ตีเดือนมกรามาเดือนธันวามากับเตะเปิดเทอมสองมากับติวเลย เพราะว่าเราต้องการเห็น สิ่งที่ อยากจะให้มันปรากฏนะครับเราก็จัดตารางติวเราก็จัดครูลงมาติวจัดทำโครงการ เพราะเรามีความเชื่อว่า โอเน็ตสูงคือคุณภาพการศึกษาเราอยากให้เห็นตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราอยากจะให้สิ่งที่ดีงามปรากฏ เราก็จะทำอีกแบบหนึ่งลักษณะหนึ่ง เราเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความเชื่อ การที่จะให้เชื่อได้เลยบอกซื่อๆเชื่อได้บ่ล่ะพี่น้อง เชื่อไปแน่เฮ็ดแบบนี้ดีแหละ มันก็ไม่ได้ บาง สิบคนอาจจะเชื่ออยู่ประมาณ สองสาม คนพาไปอบรมกลับมาก็มาทำ ทำไปสักหน่อย หมู่มาเอาน้ำ หมู่เขาคือสิบ่เชื่อเขาก็คือสิจำมาผิด เราก็ไม่ทำ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้สิ่งที่จะขับเคลื่อนที่จะพัฒนาความเชื่อได้ มันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับที่เป็นตัวประกอบกันนะครับสำหรับ ที่โรงเรียนบ้าน บ้านประทาย ขอนำเรียนกับ กับท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ว่าที่ที่เราทำเนี่ย ที่เราเชื่อ บอกความเชื่อเจ้าของก่อนเนาะ มันจะมีนวัตกรรมอยู่สามตัว นะครับมี มีนวัตกรรมอยู่สามตัว ตัวแรกก็คือจิตศึกษา จิตศึกษามีอะไรบ้าง จิตศึกษาจะมีกระบวนทัศน์อยู่สาม สามกระบวนทัศน์ คือวิถี วิถีชุมชน วิถีชุมชน ชุมชนหมายถึงในโรงเรียนนะครับในสี่เหลี่ยมนี่แหละ ใน รอบรั้วโรงเรียนนะครับ วิถีชุมชน วันหนึ่งเราจะต้องมีกฎมีกติกามีจะต้องวางรูปแบบว่ายังไงว่ามาโรงเรียนประมาณกี่โมงเด็กนักเรียนมาตอนไหนคุณครูมาตอนไหนครูเวรมายังไงนะครับมาแล้วทำอะไรบ้างในตารางเรียนเนี่ยจะต้องระบุชัดเจนในเวลาต้องชัดเจนให้มันมีทำแล้วให้มันมีความหมายต่อผลผลิตของเราต่อนักเรียนครูเวรไปยืนรับเด็กนักเรียนไปยืนกี่โมงยืนแล้วทำยังไงบ้างเป้าหมายของการไปยืนรับเด็กที่หน้าโรงเรียนนี่คืออะไรต้องให้มันชัดต้องให้มันชัดนะครับทำอะไรจะต้องให้ชัดไปยืนการไปยืนยืนรับเด็กถามเด็กถามผู้ปกครองสังเกตเด็กเขาลงรถเขาไม่ไหว้พ่อไหว้แม่เราจะต้องบอกเขายังไงหน้าตาเด็กคนนี้ไม่สบายถามต้องถามว่าได้กินข้าวมาไหมลูกมีปัญหาอะไรจะให้คุณครูช่วยเหลืออะไรครับวิถีเราต้องสร้างกันแบบนี้ให้มันถึงให้ถึงให้ถึงซึ่งเพราะถ้าเรารู้ตัวนักเรียนดีเราจะจัดการเรียนการสอนได้ได้ตรงเป้านะครับเพราะว่าสมองของคนไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอส ดี card ไม่ใช่ memory มาแล้วจะจับเอาความรู้ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่มันจะเอาใส่ไม่ได้เพราะว่าบางทีมันก็ไม่รับบางทีมันก็ error ใช่ไหมครับยิ่งถ้าถูกด่ามันก็ไม่เปิดไม่เรียนรู้นั่งเฉยๆแต่ว่าไม่รู้มือลอยไปถึงไหนทำยังไงครูจะจัดการเรียนการสอนได้ดีคุณครูต้องสร้างแรงบันดาลใจนะครับมันจะมีขั้นนำแต่ก่อนจะเป็นขั้นนำการเข้าสู่บทเรียนใช่ไหมครับแต่อยู่ที่นี่จะบอกว่าชงอยู่ที่บ้านประทายจะบอกว่าชงจากการเรียนการสอนทำไปเรื่อยๆก็จะเป็นเชื่อมมีชิ้นงานภาระงานชิ้นงานออกมาก็คือการไปใช้ชงเชื่อมใช้ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นคณิตคิดขั้นสูงที่คุณครูอาจจะเห็นเห็นปคณิตศาสตร์มีป หก นะป ห้าที่สอนมีป หนึ่งมีป สองสอนคณิตศาสตร์สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่นี่ก็จะเป็นการสร้างสถานการณ์การหาคำตอบการมานำเสนอแล้วก็การเอามาประมวลเป็นองค์ความรู้การเรียนรู้วันนี้ได้ความรู้อะไรนะครับแต่การสอนแต่ละครั้งคุณครูจะต้องมีคำถามเพราะที่นี่เป็นคำสำคัญมากนะครับถามคือการสอนนะครับถามคือการสอนจะจบชั่วโมงจะต้องทบทวนหรือ เอ เอ อาร์ กัน After Action Review เป็นการเรียนรู้ร่วมกัน เหมือนจากเหมือนกับคุณครูน้องครูรัตดา ถ้าเห็นจิตศึกษาแล้วสุดท้ายก็บอกว่าได้เห็นอีหยังกันก่อนมันจะเป็นการสรุปถ้าเรียนไปทั้งวันถ้าไม่มีการสรุปมันจะลืมครับมันจะลืมอย่างเช่นวันนี้เหมือนกันสุดท้ายผมก็จะได้ชวนคุณครูทำ เอ เอ อาร์ ซึ่งมันจะเป็นกระบวนการหนึ่งของ ของของนวัตกรรมเขาเรียกว่า พี แอล ซี นะครับ ไปจนถึง เช้าจนเย็นเลยนะครับเช้าถึงเย็นเลย เช้าถึงเย็น เช้าเย็นวันจันทร์ เวลาแต่ว่าละวันจะไม่เหมือนกัน ในกิจกรรมแต่ละวันไม่เหมือนกันวันศุกร์ ทำอะไรวันพฤหัสทำอะไรวันพุธทำอะไร เพราะฉะนั้นกบต้องมาถามว่ามือนี่ผอ.มีประชุม บอบอต้องถามได้เวลามานั่งรอเลย ต้องขนาดนั้นครับ เป็นการพลิกแล้วก็คุณครูจะได้วางแผนมันจะเป็นครูในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นการวางแผนล่วงหน้าสำหรับการทำงาน นะครับก็ไม่ก็จะไม่ได้มีการขอกันไปโน่นไปนี่แบบจนเสียงานนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดว่าวันจันทร์ทำอะไรวันอังคารทำอะไรวันพุธทำอะไรพฤหัสทำอะไรศุกร์ทำอะไรนะครับ มันจะเป็นการสร้างวิถีให้คุณครูอยู่จนเฮ็ดไปเฮ็ดมาที่แหลกยากอยู่ครับ แต่ว่าทำไปทำมามันก็จะเหมือนกับเราหายใจเนี่ย มันก็ลืมไปว่าเออมันมีเวียกเฮ็ดนะครับมันก็จะออกมาประมาณนั้นนะครับทีนี้ต่อไปตัวที่สอง เดี๋ยวผมเอาจิตศึกษาเสร็จจะค่อย จิตวิทยาเชิงบวก จิตวิทยาเชิงบวกมันจะมีคำสำคัญอยู่ มีเพิ่มกับลด หรือว่าตัดถิ่มเลยครับ มีเพิ่ม จิตวิทยาเชิงบวก คำพูด หรือว่าท่าที ไม่เคยกอดก็กอด กับเด็กนักเรียนนะครับไม่เคยพูดเพราะก็ต้องพูดเพราะ นะครับ ขอบคุณ แล้วให้คุณค่าให้เขารู้ตัวตน หลายคนว่าทำไมถึงเรียกพี่ เพราะว่ายกย่องให้คนอื่นเขามีคุณค่า นะครับยกย่องให้คนอื่นเขามีคุณค่าทำไมถึงนอบน้อม แต่ก่อนถ้าสิเห็นแต่พระเป็นยกของให้กันไหวกันเป็นบ่ครับ จริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์ปุถุชน เราให้ความเคารพให้เกียรติกันเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จึง ไหว้อย่าง ไม่คลางแคลงใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนนอบน้อมไหว้ทุกวันทำทุกวัน เพิ่ม คำชมเพิ่มคำขอบคุณ เพิ่มอะไรที่มันทำให้คนอื่นสบายใจนั่นแหละและทำให้เรา
งามเนาะ
มีความปิติ ลดอะไรครับ
รอเนาะ
ลดเสียงดังลดการหายลดการขาดโทษลดการดูดา
สบายใจแน่วะ อ้วนเนาะ
คำที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจนะก็ไม่ต้องทำนักเรียนก็เป็นคนอื่นเหมือนกัน นะครับเราก็ลด
เจ้า
เพิ่มการกอด
เจ้าคือกูเดียว
การกอด
สบายใจปะ
มันที่จริงเป็นมหัศจรรย์มากเลยครับ
จะบอกว่าหัวจะหัว
ผิดกันล่องกอดกันเบิ่งครับบ่ดีกัน
เอ้า
น้อยนักหนานะครับที่บ่บ่ดีกัน ผัวเมียผิดกันกอดทั้งหลังปั๊บ รับรองว่า
ฝึกฉากเก่ง
นะครับ
ถือเขาเดี๋ยวถือเขา
ผมก็เคยกันบ่ค่อยถือศอกหรอกครับ มีแต่รอยยิ้มเข้าหากัน เด็กนักเรียนเหมือนกันเขามาจากบ้าน เขาเขาเขามาจากบ้านบ่ฮู้ว่าตอนออกลงจากเพื่อนเนี่ยจักพอจักแม่ใส่มาจักดอก ถูกตีถูกด่าถูกฆ่าโทษอะไรเยอะแยะเลยแต่เมื่อมาถึงโรงเรียน ได้รับการใส่ใจการดูแล รักครูไม่อยากกลับบ้านเลยเลิกโรงเรียน
โรงเรียนกอด
การเรียนรู้มันก็เปิดนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องขยัน
แต่แต่สมมติว่าครูไปโรงเรียนกอดก็ดี
มันมีคำหนึ่งที่ผมคิดขึ้นได้ผมเห็นไปผมก็คิดขึ้นไปเองว่าผอ.ไม่สามารถสั่งให้คุณครูสอนได้
เป็นเหลืองนะ เป็นเหลืองเลย
เพราะว่าการสอนมันต้องเกิดจากหัวใจของคุณครูจริงๆคุณครูอยากจะจัดการเรียนการสอนอย่างแท้จริง
กอดข้างหลังเบิ้งนี่กอดข้างหลังเบิ้ง
แล้วก็คุณครูก็ไม่สามารถที่
นั่งกอดประจำ
บอกกอดเบิ้งเดียวนี่หมายถึง
จะบอกให้เด็กตั้งใจเรียนได้
กอดหน้าก็กอดกอดหลังก็กอด
นอกจากคุณครูจะมีวิธีการแรงบันดาลใจหลอกล่อให้เขาได้เรียนรู้เพราะว่าเด็กก็คือเด็กนะครับ เราเราจะบอกว่าเอาตั้งใจเรียนตั้งใจฟัง ก็บอกก็ต้องตั้งใจแป๊บเดียวแล้วก็จากนั้นก็คุยกันแล้วก็บอกอีกตั้งใจฟังหน่อย ไม่ตั้งใจฟังก็ตีก็คาดโทษอะไรเยอะแยะไปทำให้เราเสียอารมณ์อีกเยอะแยะไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาแต่คำดีๆบรรยากาศที่ดีงาม เมื่อนั้นกับเมื่อบานยังมีความสุขกับบ่ไปผิดกับผู้อยู่ทั้งบ้าน
อืม
มันก็จะเป็นไปเรื่อยๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีงามไปเอง ที่นี่เหมือนกับมีแต่ก่อนก็เคยมีครูผู้หญิงเยอะนะครับ
อีฟ อีฟ จะเป็นวิชาการนะ
พี่น้องก็ถึงว่าถ้าครูผู้หญิงหลายก็สิเป็น แต่ก่อนเขาก็จะพูดแบบอะไรต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้
จะจดหยังดอก ทำท่า
วงที่เขาคุยกันส่วนมากนะครับผมเห็นเยอะแยะเลย
ใส่แว่นตาอีกนะ
พูดถึงลูกๆนักเรียนพูดถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์นักเรียน ไม่ต้องมีแบบ คำสั่งบอกว่าจะต้องไปสอนแทนนะครับที่นี่ ผมเดินไปเมื่อกี้นี่น้องนักศึกษาฝึกสอนเขาสอนไม่ได้คุณครูห้องปสองเดินไปช่วยสอนไปช่วยดูแลเด็ก แล้วก็สอนให้ดู มันจะเกิดออกไปลักษณะเพราะอย่างพี่น้องจิตศึกษา บรรยากาศที่ดีงามมันมันเกิดมันก็จะบ่มเพาะความดีงามขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าต้องต้องใช้เวลาท่านผอ.ต้องใช้เวลาครับไม่ใช่บอกว่า ไปเห็นเพิ่นแล้วเฮ็ดคือบ้านเพิ่นนั่นล่ะว่าซั่นเฮ็ดโลด ผมพาไปเบิ่งงานแล้วเฮ็ดเอาโลดว่าซั่น มันไม่เกิดมันจะต้องค่อยๆเพราะฉะนั้นตัวอีกตัวตัวหนึ่งครับคุณครูต้องใจเย็น ใจเย็นดีๆ มันสิหายก็โยไว้คือไม่อัตโนมัติทันทีกับกับผู้เรียนกับคุณครู กับเพื่อนครูไม่อัตโนมัตินะครับฟังไว้ก่อนโยไว้ก่อนผู้ใดเคยแบบสวนเร็วๆกับ เข้าสวนอันนี้มันมันเป็นบทเรียนที่ ที่ผมได้รับการสะท้อนจากจากคุณครู ผมก็เคยอยู่สำนักงานประเภทเป็นนักบริหารสั่งสั่งสั่ง คุณครูเขาสะท้อนบอกว่าผอ.แต่ก่อนถ้าถ้าไม่พอใจหน้าแดง แล้วก็สีหน้าอะไรดูไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผอ.เปลี่ยนไปมากขนาดเขาถ่ายคลิปครูยังกล่าวว่าพื้นครูใส่คลิปและผอ.ใส่คลิปเลยเพราะว่าเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจิตศึกษามันมันขัดเกลา ครูที่นี่แบบ ทำมาสามสิบปีพลิก พลิก พฤติกรรมพลิก วิธีคิดนะครับ เพราะว่าจิตศึกษา แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะมันสิไปปรับปรับมันมันยากอยู่นะครับจิตวิทยาเชิงบวกใช้ได้ของเขาใช้ดีนะครับบอกต่อตัวนี้ <laughs> ต่อไปกิจกรรม กิจกรรมจิตศึกษา มันจะมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามอันนี้ก็จิตศึกษาจิตศึกษานี่ต้นแบบจริงๆก็คือโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ที่เขาบัญญัติขึ้นมานะครับจิตศึกษาตัวนี้แล้วจิตศึกษาตัวนี้มันจะมีกระบวนทัศน์อยู่สามตัวนี้
เบิ่งแต่มันเป็นหยังมันเป็นศึกษา
กิจกรรมจิตศึกษามีห่วงไหนบ้าง ที่ทำจริงๆก็คือตอนเช้า
เบิ่งแต่มันมันจิตศึกษาเด้
ตอนบ่าย ตอนเย็น
มันจิตศึกษาเด้
ตอนเช้าที่คุณครูเห็นยี่สิบนาทีก่อนจะเรียนวิชาหลักนะครับ
ไปมันเฮ็ดหยังมันเฮ็ดหมดเนี่ย
ตอนเช้าที่เห็นนะครับเนาะแต่ละห้องทำอะไรตอนบ่าย
คนบ่ให้เฮ็ดมันก็เฮ็ดเด้
คุณครูครับกินข้าวแล้วมาเบิ่งเลยเด้อคุณครูสิพาเด็กน้อยนอนเว้นเขาเรียกว่า body scan ครูนอนบ่ได้เดี๋ยวสิลืมปลุกเด็กน้อย body scan ทำให้เด็กได้ผ่อนคลายการ body scan ตอนก่อนที่จะเริ่มคุณครูแจงก็พา body อยู่นะครับ ที่เขา มีศีรษะมีคิ้วมีไหล่มีอะไรมันจะไล่ทำให้เราผ่อนคลายเราจะไม่คิดเรื่องอื่นนะครับเราก็จะจดจ่อทำให้เรา นิ่งมากขึ้น ที่นี่โรงเรียนบ้านประทายเราโชคดีเราได้โครงการสร้างสุขด้วยสติในองค์กรของของสสสของคุณหมอยงยุทธเขามาเอาโรงเรียนเป็นสี่โรงเรียนของประเทศที่เขาเอามาทำเพราะว่ามันจะช่วย พี แอล ซี การพัฒนาครูของเราให้เข้มแข็ง โรงเรียนอื่นจะไม่ค่อยมีเรื่องสติเรื่องสมาธิเรื่องเรื่องที่เราชวนคุยนะแต่ที่นี่เราทำเพราะทำแล้วเราเห็นที่มันเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นทำกิจกรรมอะไรทุกอย่าง จะต้องกำกับสติให้มีสมาธิก่อนคนเราก็จะทำงานได้ดีนะครับ แค่บอกว่าเราจะขับรถเรายกมือไหว้ทำให้เรามีสติมีสมาธิทำให้เรานึกถึงสิ่งดีงามเราก็ปลอดภัยแคล้วคลาด นะครับ ทำ body scan ประมาณสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นกินข้าวแล้วพี่น้องไปห้องเก่าเด้อ เที่ยงสี่สิบห้าไปดูครับบอดี้สแกนกัน แล้วจากนั้นก็จะให้คุณครูดูการจัดการเรียนการสอนสนใจ พี บี แอล ในแต่ละห้องอีก สอบถามคุณครูตอนบ่ายผสมหน้าเพิ่นจะสอน พี บี แอล ก็พอที่จะเรียนรู้ดูหน่วยดูอะไรได้ เอาให้ถึงประมาณสักบ่ายโมง บ่ายโมงสี่สิบเนาะ แล้วก็มารับเบรกแล้วค่อยมาเข้าห้องตรงนี้ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้กันในสิ่งอื่นๆอีก ถ้าคาใจหรืออยากจะถาม ทีนี้ก็จะได้ให้คุณครูได้สะท้อน สิ่งที่คุณครูได้เรียนรู้ ครูอยู่ปหนึ่งไปเบิ่งอย่างมากกับมาบอกให้หมู่ฟัง ครูอยู่อนุบาลไปเห็นอย่างกับมาบอกให้หมู่ฟัง มันจะเป็นการสร้างชุมชนการเรียนรู้ หรือว่า พี แอล ซี Professional Learning Community อยู่ในโรงเรียน เมื่อเช้านี้ผมได้ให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 ้งานกับคุณครูไปว่า คุณครูได้เห็นอะไรได้เรียนรู้อะไรและคุณครูคิดยังไง คุณครูก็เอาตัวนั้นล่ะ มาเล่าให้เพื่อนฟัง นะครับ บ่ต้องไปอบรมทางไกลครับ แล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ผมจะไม่ค่อยส่งครูไปอบรม เพราะว่าถ้าส่งไปแล้ว ไม่มีคนอยู่กับเด็ก นะครับ แต่เราจะมีคุณครูที่เป็นเป็นคนเก่งก็เป็นนักเรียนรู้ก็จะสืบโน้นสืบนี่มาแล้วก็เขามาแก้ปัญหาแก้ปัญหาเสร็จเขาก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง ที่นี่ เรียนรู้ที่หน้างานนะครับ ทีนี้ตอนเย็น ตอนเย็นเขาเรียกว่า เอ เอ อาร์ After Action Review การทบทวน ว่าวันนี้ได้ทำความดีอะไร วันนี้ได้เรียนรู้อะไร วันนี้ประทับใจใคร ทำไมถึงประทับใจ นะครับ วันนี้ทั้งวันได้เรียนอะไร จะเอานำไปใช้อย่างไง ครูถามนั่งล้อมวงกัน เขาเรียกว่าเป็นพิธีนม หรือพิธีชาก็แล้วแต่ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพิธีนมพิธีชา เราจะดื่มนมตอนเลิกเรียน นั่งล้อมวงกัน ก็เอานมแจกนม การแจก การแจกนมมันก็ต้องนอบน้อมอีกใช่ไหมครับ ก็ฝึกความนอบน้อมอีก ขอบคุณแม่วัว ขอบคุณแสงอาทิตย์ ขอบคุณหญ้า ขอบคุณคนเลี้ยงวัว ขอบคุณคนขับรถมาส่งนม ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ให้มีโอกาสได้ดื่มนม มันก็จะทำให้ใจนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คน มันก็จะดี พูดง่ายๆคือคิดแต่สิ่งดีๆมันก็ดีนะครับ
สั่งนม
ทำทุกวันพูดทุกวันนะครับมันก็จะ
สั่งนมในเด้อขวดนึงเด้อ
นะครับ อันนี้คือจิตศึกษา
ได้ต้มบ่ได้
นะครับ ยาขนานเอกที่เราเอามาทำ
เอามาเอามา
นะครับ
สอง
เดี๋ยวตอนบ่ายก็ค่อยมาเอารายละเอียด พี บี แอล อีกสำหรับกิจกรรมจิตศึกษามีอะไรบ้าง
มันสิเป็นนาย
นี่คนจิตอาสาเลย
เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวจะให้น้องจอยคุณครูพี่เลี้ยงเด็ก
ก็หนาว่าแต่เขาด่า
นายหลายเถอะเด้
เด็กพิเศษเขามานำเสนออีก
กันรับเจ้า
จะเอามาขายไหมจะเอามา
นะครับ สำหรับในวันนี้
รับนายเจ้าเบิด
ช่วงเช้านะครับ
เจ้าก็เป็นนายเขาทีหนึ่งเพื่อสิฮอดมื้ออื่นกูอาจสิหลง
พอติปล่อยซาเนี่ยไปนะครับ
นายสิหายกูอีก
ให้คุณครูเป็นจัดอาหารให้เด็กน้อยก่อน
คนจิตอาสาเลย
ให้เด็กได้ทานข้าว
ทางออก
แล้วพวกเราก็ทานทีหลังแล้วอย่าลืมเที่ยงสี่สิบห้า
ทางออกที่เราเหตุผลนี่
แล้วเขาได้ปาก
ไป